ผมชื่อโอตากะครับ
ชื่อคาวามุระมากิค่ะเพื่อนๆเรียกว่ามากิค่ะ
ผมผู้ช่วยทูตทหารเอจิครับ
ผมชื่อแรง นาวะเพราะว่า ผมเกิดที่จังหวัดโอกินาวะ
ผมชื่อโยครับ
ดิฉันชื่อเล่นมาร์คค่ะ
ชื่อจริง สมศรีนวัฒนไพบูลย์ชื่อเล่นเอกครับ
ผมชื่ออาทิครับ
ยูเรียค่ะ
ผมชื่อยูไดครับ
ข้าครับ
ลดราคาได้ไหมครับ
ทำดีได้ดีค่ะ
เจ็บแต่สบาย
ช่วยไม่ได้
รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย
อุ๊ย น่ารักจังเลย
พระประแดง
กำกี้ดีกว่ากำตบ
ทาสแมวค่ะ
อร่อยมากครับ ไม่เป็นไม่อร่อย
อันไหนอร่อยที่สุด
เคยฟังผิดว่าเป็นห่วงกับหวงค่ะ
สสสมศักดิ์ใส่เสื้อสีส้ม
พฤศจิกายน
กำลังกลับบ้านจ้า
บิดาแห่งกฎหมายไทยนะคะ คือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ค่ะ
พระพุทธรูปองค์ใหญ่สององค์นี้
คนนี้มนลงมาก
ตุ๊กตุ๊กค่ะ
กาลากาตาก้ม ยากกับยากครับ
ขอไม่เผ็ดนะครับ
แกงไตปลาบ่อยมากค่ะ
คะน้าหมูกรอบใส่ไข่ดาว
ไปกินข้าวด้วยกันไหม
ถ้าผมผิดผมขอโทษ
ฝนตกรถติด
ซึ่งกลับไปก็ได้ครับ
อุ๊ยทำไมยาก
ฝากอาหารที่รปภให้หน่อยค่ะ
มูเตลู ทะเบียนบ้าน สติบัตร มรณบัตร